ทุกคนได้เวลาออกไปเดินเล่น ตรงเนี้ยทุกคน ทางหลวงอะทางรัฐบาลทางอำเภอทุกคนเขาจะมาโรยกรวด เวลาเดินเนี่ย มันจะเป็นน้ำแข็งเห็นไหม แล้วเขาก็จะเอากรวดมาลง มันก็จะ ไม่ลื่น เวลาเราเดินอ่ะมันก็จะไม่ลื่น เดี๋ยวลีจะให้ดู ช่วงหน้าหนาวในเมืองลีอยู่ หลังคาบ้านแต่ละคนก็จะขาวไปหมดเลยทุกคน <laughs> ทุกคนดูต้นสนที่ลีปลูกรั้วไว้ ดีนะที่ทางอำเภอเขา กวาดหิมะตักหิมะมาไม่โดน คงรอดนะทุกคน ปีนี้ หิมะหลังบ้านลีมันสูงมาก ดูหิมะหลังบ้านสูงมากเลย ไป เข้าบ้านลูกไปเข้าบ้าน เนี่ยเดินไปเดินมาแล้วขามันก็จะตกลงไปเนี่ย ลีกินหวานทุกคนลีใส่น้ำตาล3ช้อนชา กับกาแฟ3ช้อน แมทกันไหมทุกคนแก้วกาแฟกับเสื้อ ดูหิมะ หิมะยัง <coughs> หิมะยังเต็มระเบียงทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้ลีหยุดงาน ลีหยุดงาน3 วันเดี๋ยวลีจะต้องตักหิมะทิ้งอะทุกคนเพราะว่ามันเริ่มหนักระเบียงแล้ว แล้วอากาศมัน ติดลมเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันมุมนี้เนาะอีกมุมหนึ่ง นั่งดูบรรยากาศวันนี้ลีเข้างานบ่ายก็เดี๋ยวมานั่งคุยกัน เมื่อกี้พาน้องหมาออกไปเดินเล่นอากาศวันนี้ติดลบ2 องศาไม่เยอะนะแล้วก็เขาบอกว่าอุณหภูมิอาทิตย์หน้าเนี่ย <coughs> อีกอาทิตย์หน้าแล้วก็อาทิตย์ถัดไป 2-3 อาทิตย์เนี่ยอุณหภูมิก็จะร้อนขึ้นลีคิดว่าภาวนาขอให้มันหมดหน้าหนาวเนาะคือร้อนขึ้นเนี่ยขอให้ถึงฤดูใบไม้ผลิเนาะเพราะว่าถ้ามันร้อนติดต่อกัน 3-4 อาทิตย์เนี่ยคิดว่ามันไม่น่าหนาวอีกนะภาวนาก็ภาวนาขอให้มาแค่นี้ปีนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามานั่งคุยกันดีกว่าหัวข้ออะไรดีลีชอบนั่งดูคลิปวิดีโอเนาะคลิปของคนอื่นเนาะของ คลิปทั่วๆไปอ่ะทุกคนลีดูทุกคลิปแหละถ้าเกิดแบบหัวข้อมันดึงดูดอย่างคลิปท่องเที่ยวกินอาหารคลิป ให้ความรู้เกี่ยวกับเมียฝรั่งอะไรเงี้ยลีก็ไปเจอหลายคลิปอ่ะทุกคนเขาบอกว่าคือก็จะมีคนถามมาเนาะน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะหาฝรั่งอยากได้แฟนฝรั่งคือคำถามเนี้ยมันเป็น คำถามแบบเบสิกเลยว่าจะหาแฟนฝรั่งได้ที่ไหนมันก็จะมีคนเข้ามาตอบในคลิปเนาะคนที่เขาทำคลิปเขาก็ตอบว่าถ้าเกิดอยากจะได้สามีฝรั่งสมมติว่าเราอยู่เมืองไทยเนาะ เดี๋ยวดื่มกาแฟก่อนทุกคนคอแห้ง คืออยากได้สามีฝรั่งเนี่ยจะต้องไปในดงฝรั่งในถิ่นฝรั่งเขาก็จะยกตัวอย่างว่าตรงไหนที่มันมีฝรั่งมาท่องเที่ยวเยอะๆอย่างพวก แถวพัทยาแถวภูเก็ตอะไรเงี้ยคือโอเคนะจริงๆแล้วมันก็โอเคในส่วนตรงนั้นคือถ้าอยากได้แฟนฝรั่งก็ต้องไปในถิ่นฝรั่งใช่ไหมที่มีฝรั่งเยอะๆแต่มันก็ไม่ได้ทุกคนนะทุกคนมันไม่ได้เสมอไปว่าอยากได้แฟนฝรั่งเราจะต้องไปพัทยาไปภูเก็ตไม่ใช่ค่ะเพราะว่ายุคถ้าเป็นเมื่อสมัยหลายสิบปีที่แล้วอาจจะใช่แต่สมัยเนี้ย คุณมีมือถือเครื่องเดียวนะคุณมี Instagram Facebook แล้วก็ <coughs> เน็ต dating อะไรพวกเนี้ย คือมันเยอะมากอะ่ะคือนั่งอยู่บ้านก็หาได้แต่ก็ไม่การันตีว่าหาได้ดีไหมคือ ลีมีข้อแนะนำนะทุกคน คือ ลีไม่มีประสบการณ์ตรงนั้นตอนที่อยู่เมืองไทยหาคู่ทางเน็ต แต่ว่าลีมีประสบการณ์ตอนที่ลีมาอยู่ที่นอร์เวย์แล้ว คือลีหาแฟนทางเน็ตที่นอร์เวย์ คือเราจะบอกว่าการหาบางคนเนี่ยจะคิดว่าการหาแฟนทางอินเทอร์เน็ตมันจะดูเลวร้าย มันจะดูน่ากลัว มันจะดูแบบโดนหลอกอะไรเงี้ย เราพยายามที่จะศึกษานะทุกคน พยายามศึกษาหาเน็ต dating ที่มันเชื่อถือได้ แล้วก็ไม่ต้องไปจ่ายค่านายหน้าค่าอะไรเลย คือถ้าเราเป็นเน็ต dating อะไรเงี้ยเข้าไปแบบในกลุ่มเขาอาจจะเสียรายเดือน เดือน 2 เดือนอะไรเงี้ย คือภายในเดือน 2 เดือนเนี่ยพยายามหาแฟนให้ได้ คือการที่คิดว่ามันน่ากลัวมันก็จริง แต่ว่าเราก็ต้องมี <coughs> เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อย่างน้อยคือคบกับฝรั่ง คือเราต้องดูว่าตัวเราอะคบเขาอยากได้แฟนฝรั่งจริงไหม หรืออยากจะได้เงิน หรืออยากจะได้แบบหลอกฝรั่งไปวันๆอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าอยาก คือลีพูดในกรณีนี้คือคนที่อยากมีครอบครัว อยากมีสามีฝรั่งจริง ๆ แล้วมาใช้ชีวิตแบบสามีภรรยาจริง ๆ นะ ไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบอยากจะหาเงินหาฝรั่งรวยๆหรือหาเงินคือลีในคลิปนี้ลีจะบอกว่าคนที่เขาต้องการมีแฟนฝรั่งจริง ๆ โดยไม่สนว่าจะรวยหรือไม่รวยขอให้ความรักแล้วก็ความเข้าอกเข้าใจ <coughs> เป็นอันดับแรก คือ net dating ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะทุกคน ก่อนที่เราจะไม่ต้องกลัวว่าจะโดนหลอก คืออาจจะกลัว คือบางคนอาจจะกลัว แต่ว่าเราสามารถที่จะ save เราได้ คืออย่างน้อยคือเราคบกับเขาทางเน็ต สมมุติว่ารู้จักกันทาง Facebook หรือทางเน็ตอะไรเงี้ย อย่า ถ้าเขาบอกว่าให้มาหาเขานัดเจอกันที่นู่นที่นี่นี่ อย่านะคะทุกคน ครั้งแรกเนี่ยที่นัดเจอกันเราต้องไปสถานที่ที่มันเปิดเผย เป็นสถานที่ราชการที่มันเปิดเผย แล้วก็อย่าไปกับเขาในที่แบบน่ากลัว คือตกกลางคืนอย่างเงี้ยนัดเจอกันตอนกลางคืนแล้วไปกับเขาเลยอะไรเงี้ย มันไม่ใช่นะ คือถ้าผู้ชายดีจริงอ่ะเขานัดเจอกับเราในร้านอาหารนะ ในร้านกาแฟอย่างเงี้ยคุยกันพูดคุยกันครั้งแรกสองครั้งสามครั้งอะไรเงี้ย คือครั้งแรกถ้าเรากลัวเนี่ยพาเพื่อนไปคนเดียวค่ะทุกคนไม่ต้องพาทั้งครอบครัว ไม่ต้องพาเพื่อนฝูงไปแบบรุมกินโต๊ะเขานะ คือฝรั่งเขากลัวตรงนี้ค่ะ คือผู้หญิงไทยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่ารุมกินโต๊ะอะไรเงี้ย คือเลี้ยงทั้งครอบครัว คือมันขึ้นชื่ออยู่แล้ว คือนัดเจอกันอ่ะทุกคนไม่นัดเจอกันไม่ใช่ว่าครั้งเดียวแล้วไปกับเขาเลย คือนัดเจอกันอาจจะเขาอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยเขาก็ถ้ารักเราจริงเขาชอบเราจริงเขาก็ต้องมาหาเราที่เมืองไทยจริงไหมนัดเจอกันครั้งสองครั้งสามครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราคือ คือยังไงอะเรียนรู้กันไปก่อนนะ อย่างนี้มันต้องใช้เวลาคือเรียนรู้กันไปก่อนลีเข้าใจว่าโอ้บางคนผู้หญิงอาจจะอยากมาเลยอย่างเงี้ยอย่างประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยประสบการณ์ของลีเนี่ยอยากมาจริงๆเลย คือไม่เคยมาที่นอร์เวย์ครั้งแรกแต่งปุ๊บมาปั๊บเลย มันก็น่ากลัวอยู่นะ แต่ว่าลีก็เสี่ยงแต่ว่าไม่แนะนำนะทุกคน เจอคนดีก็ดีไป เจอคนไม่ดีมันก็ไม่ดีใช่ไหม คือนั่นแหละค่ะ คือคลิปเนี้ยคืออยากจะบอกว่าถ้าใครอยากหาแฟนฝรั่งอะทุกคนไม่จำเป็นต้องไปพัทยาไปบาร์ไปเที่ยวภูเก็ต ไปหาฝรั่งโดยตรงนะ นั่งอินเทอร์เน็ตคันเน็ตออนไลน์อย่างเงี้ย มันก็แล้วแต่โชคด้วยอย่างที่บอกไป ถึงคุณจะไปถิ่นฝรั่งเลยแถวพัทยาแถวอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้เจอคนดี หรือคน เจอคนดีเลย มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะ เสี่ยงกับนั่งอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะทุกคน แล้วยิ่งผู้ชายที่กินเหล้าเมายาไปเที่ยวพัทยาเที่ยวอะไรเงี้ย คือนะทุกคนเราลีมาอยู่ที่เนี่ยลีฟังจากเพื่อนร่วมงานฟังจากคนที่นี่ คนรู้จักคนรอบข้างลีนะ เขาคิดว่าเออผู้ชายที่ไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวกินเหล้าเมายาไปภูเก็ตอย่างเงี้ยไปคนเดียวเพื่อจะไปหาผู้หญิงอย่างเงี้ย มันมีความรู้คือมันคิดในแง่ลบมันเนาะคนที่นี่เขาก็จะคิดในแง่ลบโอ้โหผู้ชายพวกนี้หาเมียฝรั่งไม่ได้แล้วเลยไปเอาไปหิ้วผู้หญิงพวกนั้นมาอะไรเงี้ยเออลีก็ฟังบ่อยนะอ่ะลีก็นอกเรื่องแล้ว เอาเป็นว่านะทุกคนมันมีทั้งคนดีคนเลวแหละนะคือไม่จำเป็นจะต้องไปถิ่นฝรั่ง เพื่อที่จะหาสามีฝรั่ง เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้อินเทอร์เน็ตออนไลน์มันไปทั่วทุกทุกเขาเรียกว่าอะไรอะชนบทนะ ก็มีคือ คุยกันทางอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ ทุกคนไม่ต้องดิ้นรน มาทำงานที่แถวนู้นเนาะก็นั่นแหละค่ะลีมาแนะนำเพื่อนๆนะคือดูจากหลายคลิปว่าเอออยากได้แฟนหลังอยากได้แฟนฝรั่งจริง บางคนส่วนใหญ่แล้วคนก็จะแนะนำให้ไปพัทยาไปภูเก็ตไปถิ่นฝรั่งไปดงฝรั่งอะไรเงี้ยคือมันก็อาจจะจริงเปอร์เซ็นต์มันก็อาจจะสูงกว่า แต่ว่าจะได้คนดีไม่ดีนะ มันก็เหมือนกันลีว่ามันเสี่ยงเหมือนกันกับการหาคู่ทางเน็ตออนไลน์นะเน็ต dating มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะทุกคนมันอยู่ที่ว่า เขากำหนดชีวิตเรามาเนาะอยู่ที่โชคของเราด้วยเนาะโชคของเราด้วยนั่นแหละค่ะทุกคนลีมา นั่งคุยกันเนาะ สนุกสนุกค่ะยามสายไม่ใช่ยามเช้าวันนี้ลีเข้าบ่ายก็นั่นแหละค่ะลีมาแนะนำเนาะแล้วก็อีกหลายคนเลยที่บอกว่าเอออยู่เมืองนอกอ่ะมีฝรั่งไหมแนะนำให้หน่อยอะไรเงี้ยลีบอกเลยนะทุกคน อยู่เมืองนอกอ่ะอยู่ที่นอร์เวย์เนี่ยหาแฟนฝรั่งหาสามีฝรั่งยากกว่าอยู่เมืองไทยอีกนะเพราะคนที่เนี่ยเขาเรียกว่าประเพณีมันไม่เหมือนกัน คืออยากจะหาแฟนเนี่ย คือคนที่เนี่ยส่วนใหญ่นะทุกคนเขาไม่ค่อยไปเที่ยวเธคเที่ยวบาร์กันหรอกคนที่เขามีอายุมีการมีงานมีครอบครัวเขาจะไม่เที่ยวเธคเที่ยวบาร์กันสักเท่าไหร่ เขาจะให้ความสำคัญกับครอบครัว เย็นวันศุกร์อย่างเงี้ยเขาก็จะอยู่บ้านอะไรเงี้ยกับลูกนะอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยแบบคือหาแฟนยากนะทุกคน จะไปเที่ยวเธคเที่ยวบาร์ที่นอร์เวย์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีเธคมีบาร์เหมือนบ้านเรานะ คือไม่ใช่เจอกันปิ๊งปิ๊งในร้านกาแฟอะไรเงี้ยแล้วให้เบอร์โทรแล้วแบบคุยกันจ่ายเงินให้ผู้หญิงอะไรเงี้ยไม่มีนะ ไม่เหมือนเมืองไทยค่ะปิ๊งโต๊ะนั้นปิ๊งผู้หญิงโต๊ะนี้คือจ่ายให้เออขอเบอร์โทรกันที่นี่ไม่มีนะทุกคนหายากค่ะ คือคนที่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหาแฟนทางอินเทอร์เน็ตแฟนลีคนรู้จักของลีเนี่ยที่รู้จักกันมาเนี่ยเขาก็เจอหาคู่กันทางอินเทอร์เน็ตทั้งนั้นทั้งที่อยู่ดงฝรั่งแท้ๆนะก็นั่นแหละค่ะทุกคนคือแนะนำว่า ใครที่ไม่แบบคือไม่รู้จะหาแฟนฝรั่งยังไงเนี่ยนั่งกับทุกคน search ไปเลยทางอินเทอร์เน็ต dating ออนไลน์แต่อย่างที่บอกคือต้อง save ตัวเองด้วยว่า การพบกันครั้งแรกกับผู้ชายที่เราไม่รู้จักอะแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลุมกินโต๊ะหรือเรื่องเงินเรื่องทอง ถ้าคุณคิดจะหาสามีจริงๆนะสามีที่รักกันจริงๆ อยากมีครอบครัวจริงๆอะไม่ให้พูดเรื่องเงินเรื่องทองครั้งแรกว่าเออคือเธอต้องอย่างงู้นนะ เธอต้องครั้งแรกนะทุกคนครั้งแรกเจอกันเนี่ยเออเธอจะต้องส่งเสียฉันนะ ส่งเสียครอบครัวฉันนะโอเค แต่ถ้าบางคนเนี่ยก็มีนะทุกคนคือถ้าเกิดผู้หญิงที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ย แล้วผู้ชายตกลงเออจะแต่งงานแล้วเอาเรามาอยู่ที่นี่เราไม่มีรายได้โอเค อย่างนั้นตกลงได้ว่าเออฉันมาอยู่ที่ต่างประเทศกับเธอนะช่วงระยะแรก ๆ ที่ฉันยังไม่ทำงานนะเธอต้อง support ครอบครัวฉันนะอะไรเงี้ยคือต้องตกลงกันก่อนได้ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่ แต่ว่าถ้าเดทกันครั้งแรกนะทุกคนยังไม่ได้เป็นแฟนกันเลยอย่างเงี้ยเดทกันครั้งแรกแล้วมาพูดเรื่องเงินเรื่องทอง เลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยถ้าฝรั่งเขาไม่รักจริงนะเขาไม่เอานะทุกคนเขากลัวค่ะเขากลัวนั่นแหละค่ะทุกคนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคือประสบการณ์ของตัวเองก็ไม่ได้เยอะอะไร แต่ว่า ประสบการณ์คนรอบข้างเยอะค่ะขอบคุณนะคะ ทุกการรับชมจากเพื่อนๆเนาะเข้ามารับชมลีก็เพื่อนใหม่นะคะ กดติดตามแล้วก็เจอกับลีคลิปหน้าค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ